ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຮັກແພງ ມາພົບກັນຄືເກົ່າກັບຊ່ອງบ่าวขวัญ บ้านนา บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ หลังจากที่น้องจั๊กจั่นกะยังโศกเศร้าเสียใจคือเก่าหั้นแหละ กะบ่เป็นหยัง มาอยู่กันนำกันละบาดนี้ ต้อนฮับหลานสาวน้องจั๊กจั่นด้วยหมูกระทะ ป๊าดโธ่
เด้ คือเก่า นี่อะไรวะ
เอามาสั่น
เอา เอา แดกเข้า แดกเข้าเลย
เด้ เอา เอา มันเอียงโพดมาทางใด
พอดีแล้ว
คุณน้อยหนึ่ง ยามันเปลี่ยนเอานี่ มันเหลือยาให้เรา อะไรเนาะ เออ มานั่งใกล้แม่พี่
ไป จัดเลยน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง กินหมูกระทะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องเดือนสบายดีแล้วบ่น้องเดือน
น้องเดือนสบายดีก่อนลูก เดี๋ยวแม่เอาเส้น
มีการฝากซ่องอีกน้องเดือน
เอาบ่ได้ตอนนั้น
<laughs> ไป เข้ากินกันบาดนี้
เข้ากินไหม
บ่มีน้ำมัน
ก็สิไป
พ่อใหญ่ก็สิไปนอนนำหลานสาวน้องจั๊กจั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาถ่ากินก่อน
น้องวาคิมก็เป็นไข้ อุกขนาดบ่าวขวัญฮะ
เอาไปลูกก็ไปบ่
น้ำบ่ได้อันนั้นเลย ใจจะเค็ม
ใส่เต็มๆ อยู่บัดอันมันแหละ บัดอันผักนี่มันจะไม่เอา
เป็นไดน้องจั๊กจั่น ไคแน่ละบ่ หืม
ยัง
ไคแน่แล้ว <laughs> ไปกะทันหันแม่เพิ่นก็ได้ หอมขนาด
หอมหยัง
หอมหมูกระทะ
ไข่นะ
ใส่คานบ่ เนื้อบ้านบ่เจ็บตะวันนี่
ปีนเอาโลดอาจารย์ปีนเอาโลดนี่จับปีนตัวได้สุก
จับปีกอันมาลูกไม่ถูบ่ยังบ่ไปหาแนวขีดบ่มีแล้วอันหนึ่งอยู่หน้า
พอแล้ว
เออโอ้ยบักหำขอใบแข่งกับตู้ อายุ
เอาไว้ลองโทรคิด
ใช่บ่นี่
บ่
เดี๋ยวเอาเข้าไว้บ่
เป็นดอก
โอ้ตอนนั้นมันแนวขีดใหญ่ ลงมันก็ได้
เพื่อสิกินกันได้บ่แม่นของง่ายๆแม่นเผื่อไผสิฮ้อน
ไฟสิฮ้อน
น้องเดือนหากินใหม่ก่อนแหละ
เดือนนี้ผมใหม่
น้อยค่ะกิน
สำหรับเห็ดอันนี้โดยตรง
น้องเดือนเพิ่นกินได้แต่ของอ่อนๆ แข้วเพิ่นบ่มี
เคี้ยวอร่อย
น้ำจิ้มอันนั้นเด้ น้ำจิ้มเอาให้หลานติ
เดี๋ยวก็บ่ใหญ่โลด
เอาออกเบิดแล้ว
เผ็ดเผ็ดตอนนั้น
เจ้าเอาเบิดแล้วน้ำจิ้ม
เบิดแล้ว เอาอีกถ้วยนะเฮ้ย
เอาถ้วยมาแบ่งดิ เอาถ้วยมาแบ่ง
อันนี้จาน
เอาไปกิน
ใส่น้ำจิ้มนี่บ่
อ่ะ จะใส่อันนี้แล้วจะเป็น
ตัวใดบ่เผ็ด
ตัวใดบ่เผ็ด นี่เด้ นี่ นี่ นี่
นี่ตัวนั้นบ่เผ็ดปานใด
นี่
นี่แดงนะ
แดง
ผสมกันไปโลด
เอา
บ่เผ็ดปานใดดอก
ตัวใดบ่เผ็ดนะ
นี่ตัวนี้นี่บ่เผ็ด ตัวนี้ยังผสมเลย
ตัวนี้บ่เผ็ด นี่นี่
นางขนาดนี้ประจำขนาดนี้เออ
บ่เผ็ดปานใด
เออ เอาน้องเดือนไป
กินได้เลยน้องเดือนบาดนี้ ซิมเบิ่งดู
ตัวใดมันสุก
กินโลดลูก
กินโลดอีนาง
กินโลด ข้าวนี่บ่เอา
พ่อใหญ่ก็มาซีซองๆเบิ่ง สิกินอยู่บ่พ่อใหญ่ เพิ่นบ่ค่อยกินดอก
อีพ่อกินแบบเดียวกันแหละกับหมอเดือน
เส้นบ่
กับอย่างน้ำมัน
เอาไปนี่
ตักให้เพิ่นติ
เส้นได้
เส้นอ่อนหมดแล้ว
เส้นมันก็อ่อนได้เส้น
อืม ไม่พอ
โอ้ยกินหมูต้องเอาออก
ตอนน้ำมันมันเอาออก
หึ
ตอนน้ำมันมัน
เขาเลือกแล้วตัวใดเราบ่กินเราก็ขีบออก
อืม
ออกแล้วก็ได้มันบอกนะก็ได้มันกาวกับขยำมาแล้ว ไปกินแต่น้ำมันนะครับ
น้ำมันมันบ่หลายเพราะมันบ่แม่นหมูสามชั้น
เอาออกแล้วกินมันไปกินแต่หมู
มีอยู่ตัวเขาเห็ดน้ำมัน
เอามาเสียซื่อ
ตัวของกิน
เอาหน่อยละลูกเอาหน่อยแต่
น้องเดือนแม่
นี่นะตัวมันอันลวกตัวลวกนี่แหละตัวสุกแหละเอา
สบายดีสบายดี
ลวกก็สุกก็เอา
มาจัดเลยเฮาน้องเดือน ไปได้แซ่บบ่
เอากินลูกกิน
กินล่ะ
เอาไหมเฮ้ย
ผักผักผัก
ยัง
มันขีบมาลูก เบิ้ง
มันคือจะเข้มเกินขอละ
ห้วยคนมักอันนี้ก็ซองทงมักหมู กระแลใส่กระทงทงหนึ่ง
อืม
พอดีเป็นสามเลย
น้ำมันบก
มาถือว่า
เปิดเติมน้ำอีกบ่ ไฟได้ใจขังเนาะ
อ้าวกินตำรวจเลยมันทันใจ ปีนเอาเลยด้วยนี่
ไปไป
กินเลยล่ะ
หยิบเอา
ตั้งอร่อยไม่ใหญ่ ขอเอาตัวนี้ได้ขอ
เอาบ่เส้นนี่ไผเจ้าเส้นนี่
ไม่ใหญ่ก็มากินไหม
เพราะอะไร
ไผเจ้าเส้นบอกมา
นี่นะ
ลวกเลยนี่
หิวจังแนวขี่มันขี่มาโลด เอาถ้วยโต
เอาพักลงสิเลย
เอาถั่วมาส่งขีบเอาลูก
แม่เอาอยู่
ไปเอาสองหัวจะว่าผักเลยผักมัน
ได้จ้ะจะเอาหัวเดียวกับหัวเดียว
หวานดี
มันดูน้ำบกเลยได้นะ
น้ำพวกกระตืมน้ำอีก
เอาลวกไปเติมหมูโต
ตัดใส่
เอา กิน
จุ่มเอาโลดนี่มันจังทันใจนี่
กินรสอีกนั่ง
เอาถั่วที่ลูกก่อน
ตัวใหม่มันก็มี
อืม อันนี้ น่าใส่ไป
อันนี้มันหนาวบอกกิน
หืม
อันนี้มันหนาวบอกกิน
ปลาบกนะ
มากินไป
อันนี้มันหนาวบอกกิน
ก็มีแต่น้ำมันแหละ
กินแต่อันนั้น
กินแต่ใบมัน
อืม
สิ่งที่เธอกินได้
อืม
ทำมาเธอไปกินบ่ได้
ปีนึง
ลวกถั่วจะลูกเป็นยังนั่ง
ไม่ถูกเลย จะมีซองละบัด
จะไปยับเขาอีกที่เลย
ไป
อีแม่ก็ยับเขาอีกอีแม่ก็ได้
กินแล้ว แซ่บเลย ตัวมันนี่จำ แซ่บบ่เดือน คือบ่แซ่บบ่ได้ดอกโตกินได้กินแต่เส้น
เส้นกับใบผักบุ้ง
ลงหลอนมอนเลย
นี่คอยกินแต่ผักอันนั้น แซ่บ แซ่บกับผักกะหล่ำ
กินให้อิ่มเด้อไปเลยเด้อ
เขาไปกับบุกินนกเขา
ตอนนี้คือสิแม่นน้องจักรจันทร์เฮ็ดตอนใหญ่แท้ เขาได้บ่เขานาวเด้อ
ตา ตาสิไปลากสิมาแล้วปาดยังบ่ทันแล้ว
เยอะ
พอดีแหละมันจะทา
ลงมา
บ่อีกที่พอ
ก็เลย
บ่เอาบ่ด่ามานำ
เนาะ อันน่ะ อ๋ออย่านุ่งเครื่องนักเรียน
หนุ่งไปโรงหมอคายมา ตอนไปน่ะบักดีหนึ่ง
กินลูกกิน
อ้าวคืออิ่มล่ะ
ทันทีที่อิ่มกินโลก
อิ่มแล้วก็กินข้าวก่อน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนบ่
ไปกินลา
แต่สนใจบอกนะเฮากำลังสิอิ่ม เฮาก็เลยอยาก
อยู่อูก็เลย
บ่าวขวัญกับจ้าสิได้นอนหรือบ่มื้อแลงนะ ลูกชายก็ เป็นนั่น ไข้
ใหม่มันละมูนปีนอันนั้นไปเลย
กินแล้วเนี่ย มันไฟแห้ง มันกินอยู่หมดเดือน กินบ่เจ้าหะ กินอยู่หมู หืม มันกินแต่เส้นนะ เบิดก่อนจ้ะ
แม่เอาให้ ไปเอาให้ก็บ่ขาด ให้แม่เขาต่อยเพิ่นนะ
หมอกินแต่โดนหนึ่งบ่ทันเบิดนะ
มันหยำยากเว้ย
ใส่ก็ใส่ไม่ถูกเนาะ
อีก 3 ปี 7 ปีแขวรอดแล้วก็โป่งอยู่แล้ว
รอดเนี่ยแขวหัก
มันแขวรอด แขวหักมันแม่งว่ะ
บ่ หาไปตัดปองกิโล มื้อไปหาเห็ดน่ะเด้ มาหายไปหายมาหาผู้หยวกบ่มีหมอว่ะ หมอว่ะบ่ให้ดอก บ่มีผู้หยวกหมอว่ะ เจ้าให้เฮากับหมอแม่
แขวอัน แขวสองเหลี่ยมหมอน่ะบ่
แขวหยิ่งนี่แหละ
แขวลุ่มมันตัวเทิง
หยิ่งตัวลุ่ม
เนี่ย
ก็มาลุ่มของมันนี่เด้ ของดึง
ขึ้นในนั่งขึ้น
แขวร้อนในชมบทนี่น้อย
มันหัก
บัดนอนเท่าไหร่ก็บกคือเก่า
มันหักมันดึงมาหยัง
มันหักไปเลยเหรอ
มันหลายอยู่เด้อ
หักมันบ่ออก
กินแล้ว
อิ่มแล้ว
จะหน่อยกินได้แล้วไปถูกรถก่อนเด้อ
เขาจะขึ้นให้ดอก
คือพูดได้พวกใดมาเอาก่อนให้เอาแป้งบ่ แป้งแผ่นเดียวนี่จะหน่อย เอาขึ้นแป้งแผ่นเดียว
เอาอีกบ่ผักอันนี้ เด็ดนี่
แล้วหรือบ่นะ ปิดแล้วบ่
ยัง
ขีบไว้นี่แม่
โอ้ย คือห่อ
เอาละทุกคน วันนี้ก็ได้สมมาพาควรแล้วเนาะ ถือว่าอิ่มหนำสำราญหลานสาวก็ได้ ต้อนรับหลาน
ลวกเส้น
หลังจากที่แม่เพิ่นนั้นไปฝั่งไทย เพิ่นก็เหงาหงอยเนาะ แล้วก็บ่าวขวัญก็ไปซื้อหมูชุดหนึ่งหรือว่าโลหนึ่งหั้นแหละ มาเฮ็ดสู่กิน ต้อนรับมันอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้านะเพิ่นเนาะ สบายดี